เช้าเนี่ยมาทำงาน เหมือนได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นที่โตโยต้าแห่งนี้
อาจารย์ครับ แย่แล้วแย่แล้วครับผม
ว่าไงว่าไง ทำไมอ่ะ
เมื่อเช้าขับรถมาครับ
ครับ
หมอกเต็มรถเลยครับอาจารย์
เฮ้ย มีหมอกด้วยเหรอ
เราจะ ใช่ครับในรถเต็มหมดเลยครับทีเนี้ย เราจะแก้ปัญหายังไงครับ
ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างมีหมอกตรงไหนบ้าง
โอ้ขึ้นรอบคันเลยครับอาจารย์
อ๋อเป็นเหมือนฝ้าป่ะเป็นหมอกเป็นเหมือนฝ้า
ใช่ใช่ครับเป็นขาวๆเต็มเต็มรถเลยครับผม
อ๋อ
ทีเนี้ยเราจะแก้ไขยังไงดีครับอาจารย์
นี้เดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆก่อนนะครับเอากล้องไม้ใกล้กล้องไม้ใกล้ไปด้วยพูดไปด้วยทีนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคือธรรมชาติของการที่เราจอดรถเอาไว้นอกบ้านเนี่ยโดยที่ไม่มีหลังคาเนี่ยข้ามคืนเนี่ยบางทีบางครั้งตอนนี้มันกำลังเข้าสู่หน้าหนาวใช่ไหมหรือว่าก่อนหน้านี้มันฝนตกบ่อยใช่ไหมครับ พอฝนตกบ่อยพวกนี้มันเกิดความชื้นไงพอเกิดความชื้นปุ๊บมันก็จะมาเกาะเป็นละอองฝ้าที่รถเต็มหมดเลย นะครับพอเกาะติดเต็มไปหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยสายเนี่ยมันเริ่มถึงจะเป็นแบบ ระเหยออกไปเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขทำยังไงคุณบิ๊กเชื่อไหมตื่นเช้ามาเช็ดรถน่ะมันก็ไม่หายสนิทนะเพราะว่าอากาศเนี่ยมันยังชื้นอยู่แต่ทีนี้วิธีการแก้คือยังไงก่อนที่เราจะขับรถโอเคเราอาจจะทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนไอเช็คแค่กระจกก็ได้ พอเช็คแค่กระจกเช็ดไฟเพราะไฟมันก็มีคราบน้ำมีละอองน้ำเกาะใช่ไหมก็เช็ดก็หน่อยนะครับเนี่ยพวกนี้พอเช็ดเสร็จแล้วปุ๊บวิธีการเริ่มต้นพอเราเริ่มสตาร์ทรถก็ให้เปิดหน้าต่างลงทั้ง4บานแล้วก็เปิดไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าไล่ฝ้ากระจกหลังเป็นยังไงเสร็จแล้วเปิดแอร์แต่ไม่ต้องเปิดความเย็นไม่ต้องเปิดความเย็นเปิดแค่พัดลมเฉยๆแล้วก็ขับไปเรื่อยๆช่วงจังหวะที่เราขับแรกๆเนี่ยอาจจะมีละอองเกาะอยู่บ้างเราก็ใช้ปัดน้ำฝนช่วยเอาอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังว่าไล่ฝ้าหน้าตาเป็นยังไงดีกว่าเอามาทางนี้เชิญครับ นี่ไล่ฝ้าหน้าตาแบบนี้ นี่แต่อยู่เฉยๆอย่าไปกดเล่นนะเดี๋ยวกระจกแตกพวกเส้นพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไล่ฝ้าเนี่ยเป็นส่วนช่วยสำคัญที่ทำให้เราละลายฝ้านะครับละลายฝ้าได้อันนี้คือวิธีการแก้ไขเพราะฉะนั้นเราก็จะขับรถได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น
ง่ายๆแค่นี้เหรอครับเนี่ย
ใช่ง่ายๆแค่นี้เองเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบนึงว่าในรถเนี่ยปุ่มไล่ฝ้ากระจกหลังหน้าตาเป็นยังไงอ่ะตามไปดูกันเป็นปุ่มไล่ฝ้ากระจกหลังเวลาที่เรากดแล้วเนี่ยก็จะมีไฟติดนะครับมีไฟติด
อืม
พอมีไฟติดเสร็จปุ๊บนะครับมีไฟติดเสร็จปุ๊บเนี่ยคือไล่ฝ้าทำงานแล้วนะครับแต่เวลาที่อยู่เฉยๆเนี่ยอย่าไปกดนะครับเดี๋ยวกระจกแตกเอาไว้กดตอนที่มีละอองหมอกละอองฝ้าเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวคุณบิ๊กลองเปิดสวิตช์ออนละปุ๊บ นี่ผมเปิดไฟแล้วเห็นไหมก็จะมีไฟสีเหลืองอยู่แสดงว่าตอนนี้ไล่ฝ้าเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะครับเวลาใช้เสร็จก็กดออกนะครับส่วนถ้าไล่ฝ้ากระจกหน้ามันทำงานยังไงมันอาจจะทำงานควบคู่กับเครื่องปรับอากาศต้องเป็นรถในฟังก์ชันที่มีนะมันจะอยู่กับนี่อยู่กับชุดนี้ นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็น vios อาจจะมีแค่ออกหน้ากับออกเท้านะครับ อย่างนี้เป็นต้น เห็นไหม มีแค่หน้ากับเท้า แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆแบบเนี้ย คล้ายๆแบบนี้นะ ไล่ฝ้ากระจกหลังเนี่ย ถ้า จุดนี้สูตรสังเกตง่ายๆนะ สัญลักษณ์จะเป็นสี่เหลี่ยมคือกระจกหลัง แต่ถ้าสัญลักษณ์เป็นกระจกไล่ฝ้ากระจกหน้านะ มันจะเป็นเหมือนรูปใบพัดอะ เป็นรูปเหมือนพัดอะนะ เป็นรูปโค้งเท่านี้เองคุณปิ๊กง่ายๆ วิธีการใช้รถเวลาที่มีละอองหมอกหรือว่าละอองฝ้า ก็จะทำให้เราเนี่ยใช้รถได้ปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ถูกวิธี
อืมง่ายๆแค่นี้เอง
ใช่ใช่ก็คลิปนี้ผมอาจารย์โต๊ดโตโยต้ากับเสี่ยบิ๊กโตโยต้าธนบุรีก็ขอลาทุกท่านไปเท่านี้ก่อน คลิปหน้าเราจะมาพบกับอะไรสิ่งใหม่ๆนะครับ ก็โปรดติดตามชมกัน วันนี้ขอให้ทุกท่านเลือกที่ใช้ เลือกที่ใช่ใช้ที่ชอบและชีวิตคุณจะดีเอง สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้านะ